สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนข่าวห้องข่าวหมอลำทุกๆ ท่านค่ะ มื้อนี้แอดมินนะคะจะเอาข่าวนะคะที่น่าสนใจเกี่ยวกับวงการหมอลำมาฝากมาต้อนพี่น้องนะคะ หลังจากที่หมอลำนะคะ ช่วงนี้จะมีข่าวที่เกี่ยวกับการเปิดฤดูกาลนะคะ เรียกได้ว่าเป็นที่สนใจมากๆ นะคะ เพราะว่าใกล้วันเปิดฤดูกาลของหมอลำมาเต็มทีแล้วนะคะ มื้อนี้แอดมินจะขออนุญาตนะคะ พูดถึงวงหมอลำระเบียบวาทะศิลป์นะคะ แต่เป็นศิลปินนะคะที่ออกมาตั้งวงเป็นของตัวเองนะคะ พี่น้องคะ ซึ่งเคยอยู่วงระเบียบวาทะศิลป์ในฤดูกาลสุดท้ายนั่นเอง เรียกได้ว่าเป็นเด็กปั้นของพ่อเอ๊ะแล้วก็พ่อเปียนะคะ พลล้ำนั่นเอง จากค่ายระเบียบวาทะศิลป์ ซึ่งได้มาเติบโตนะคะ มีลูกๆ นะคะ ออกมาตั้งวงเองมากถึง 5 คณะด้วยกันนะคะ พี่น้อง เรียกได้ว่าน่าสนใจมากๆ นะคะ คณะแรกนะคะก็เป็นหมอลำนะคะ บอย ศิริชัยนะคะ พี่น้องคะ ซึ่งเป็นพระเอกของวงระเบียบวาทะศิลป์ได้ออกมาก่อตั้งวงหมอลำคณะใจเกินร้อยนะคะ เรียกได้ว่าออกมาก่อนเพื่อนเลยนะคะ ก็ก่อตั้งได้ประมาณ 8-9 ปีแล้วนะคะ คณะที่ 2 ค่ะพี่น้อง หมอลำเสียงวิหคนะคะ ชื่อเดิมก็คือหมอลำนามวิหค ซึ่งก่อตั้งโดยพระเอกนกพงศกรนะคะ ซึ่งมาจากระเบียบวาทะศิลป์ พระเอกนกพงศกรเองก็ได้รับบทนะคะ ดาวร้ายนะคะ ซึ่งเรียกได้ว่าในยุคนั้นนะคะ ฮอตฮิตนะคะพี่น้อง แม่ยกเยอะมากนะคะ ตามกันไปดูหน้าเวทีแบบขนคาราวานกันไปดูเลย น่าสนใจมากๆ นะคะ เพิ่นก็ประสบความสำเร็จค่ะ ได้ออกมาก่อตั้งวงหมอลำเสียงวิหคนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็มีน้องอ๊ะอายนะคะ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นตัวชูโรง น้องมีความสามารถแล้วก็น่ารักมากนะคะ น่าเอ็นดูมากนะคะ อีหล่าน้อยของผู้ใดหลายๆ คนนะคะพี่น้อง หมอลำเสียงวิหคก็ก่อตั้งได้ประมาณ 4-5 ปีนะคะพี่น้อง คณะที่ 3 ค่ะ หมอลำขวัญใจแฟนนะคะ ซึ่งบริหารงานโดยพระเอกแมนจักรพันธ์ ซึ่งก็เป็นพระเอกของวงระเบียบวาทะศิลป์นะคะ หมอลำแมนจักรพันธ์ก็ได้ออกมาก่อตั้งวงประมาณ 3-4 ปีแล้วนะคะ ก็เรียกได้ว่าตามรุ่นพี่มาติดๆ นะคะ ส่วนคณะที่ 4 นะคะ ก็หมอลำซานเล้าบันเทิงศิลป์ค่ะ ซึ่งบริหารงานโดยพระเอกวุฒิจักรพันธ์ ซึ่งได้ออกมาก่อตั้งวงของตัวเองนะคะ ในยุคของโควิดนะคะ แล้วก็มีการไลฟ์สดนะคะ แล้วก็มีกระแสมีคอนเทนต์ต่างๆ มาให้แฟนคลับได้ชมนะคะ เรียกได้ว่าทำจากวงเล็กๆ นะคะ แล้วก็ค่อยเติบโตมาเรื่อยๆ ในฤดูกาลนี้นะคะ ก็เข้าสู่ฤดูกาลที่ 3 นะคะ หมอลำซานเล้าบันเทิงศิลป์ก็มีคิวงานแล้วนะคะ ตอนนี้เกือบ 200 คิวแล้วนะคะ ก็บ่ธรรมดาพี่น้องคะ เรียกได้ว่าลูกพ่อเอ๊ะเก่งมากๆ นะคะ มีคิวงานเยอะมากนะคะ แล้วก็คณะล่าสุดนะคะ คณะน้องใหม่ป้ายแดงเลยค่ะ นั่นก็คือสาเกตนครศิลป์ค่ะพี่น้อง ซึ่งบริหารงานโดยเจ๊สี่พาเพลิน ซึ่งเป็นดาวตลกชื่อดังของหมอลำระเบียบวาทะศิลป์ค่ะ ซึ่งกำลัง ก่อตั้งในปีนี้นะคะ แล้วก็พี่น้องท่านใดที่สนใจก็ไปให้กำลังใจเจ๊สี่ได้นะคะ สาเกตนครศิลป์ ก็ทั้ง 5 คณะนี้นะคะ ที่แอดมินได้กล่าวมาก็คือเกิดมาจากระเบียบวาทศิลป์นะคะ ซึ่งศิลปินก็อยู่ในการแสดงของระเบียบวาทศิลป์ในยุคสุดท้ายนะคะ ก่อนที่จะออกมาก่อตั้งวงเนาะ แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งท่านนะคะ ที่น่าสนใจอีกหนึ่งคนนั่นเอง นั่นก็คือพระเอกท็อปธนาชัย ซึ่งเป็นดาวร้ายเจ้าบทบาทนะคะ ซึ่งได้ออกมาปีล่าสุดเลยค่ะพี่น้อง ปีนี้เลยนะคะ ได้ไปเป็นผู้นำทีมงานของสาวน้อยลำเพลินโชว์ ซึ่งบริหารงานโดยบอสโจยมนินทร์แล้วก็เฮียหน่อยสุชาตินั่นเองค่ะพี่น้อง ก็เป็นหมอลำน้องใหม่ป้ายแดงซึ่งก่อตั้งในปีนี้นะคะ พี่น้องก็สามารถติดตามให้กำลังใจได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมให้กำลังใจหมอลำระเบียบวาทศิลป์ซึ่งเป็นวงพ่อนะคะ ซึ่งมีศิลปินในทีมงานเยอะแยะมากมายนะคะ แล้วก็มีดาวเด่นนะคะ อย่างเต้าหยองนะคะ ซึ่งเป็นแดนเซอร์ แล้วก็เป็นดาราภาพยนตร์ชื่อดังนะคะ รวมไปถึงโฆษณาหลาย ๆ ตัวเนาะ พี่น้องกะติดตามแล้วก็ให้กำลังใจได้นะคะ ทุกๆ คณะที่แอดมินได้กล่าวมานะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วก็รับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ให้กำลังใจทีมงานได้นะคะ รวมไปถึงให้กำลังใจศิลปินทุกๆ ท่านนะคะ ที่ได้ออกมาเป็นผู้นำทีมงานมาบริหารงานเองได้ก่อตั้งวงเองนั่นเองค่ะ พี่น้องคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ